สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีรถเหล็กนะครับเป็นของ Majorette นะ เออ คันนี้นะครับเป็น McLaren นะครับ ก็คันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ในล้อรหัสปีอะไรนะครับ หรืออยู่ในไข่ปีไหนนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาเป็นมือสองนะครับที่พี่เขาสุ่มได้แล้วนะครับ อ่ะ มาดูตัวรถกันดีกว่า นี่นะครับก็คือเจ้า McLaren นะครับ ดูใต้ท้องกันก่อนเนาะ ใต้ท้องนะครับนี่ครับมีโลโก้ Majorette นะครับ สเกลหนึ่งต่อหกสิบเนาะนี่ครับ ก็ตรงนี้นะครับเป็นรหัส บี เค สองห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ Make in Thailand เป็น McLaren นะครับ หกเจ็ดห้า LT นะครับ คันนี้เป็นหมุดย้ำเนาะแต่ว่าผมเจาะใส่น็อตไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนล้อกันด้วยนะครับ อ่ะตัวรถนะครับ สีสันเนาะก็จะเป็นสีเหลืองเข้มๆนะครับ ไม่ใช่สีเหลืองโทนสว่างเหมือนเจ้า อ่าสาลิกาเนาะคันนี้จะดูเข้มๆกว่านะครับ อ่าด้านหน้านะครับ โอ้โห นี่ครับ มีตาสัญลักษณ์ McLaren นะครับ อยู่ที่ฝากระโปรงหน้านะครับ เด่นๆเลยนะ สวยงามนะครับ ไฟหน้านะครับก็นี่ครับ เป็นพลาสติกใสนะครับ เป็นพลาสติกชิ้นเดียวกับตัวที่ทำกระจกเนาะนะครับ ยาวลงมาเลยนี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับทำทรงดีไซน์สวยงามเลยเหมือนรถจริงเลยนะครับ นี่ครับ ตรงพวกลิ้นหน้านะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็ทำสีดำมานะครับ อืม รายละเอียด detail ดีเนาะนะครับ ลายเส้นฝากระโปรงนะครับ ก็เสาะร่องมาลึกคมสวยเลยนะครับ มีส่วนเว้าส่วนโค้งตรงแถวแถวซุ้มล้อนะครับ รายละเอียดที่ปัดน้ำฝนนะครับ กระจกรอบคันนะครับ เป็นพลาสติกใสนะครับ มองเห็นภายในชุดเบาะชุดคอนโซลนะครับ เป็นสีดำเลยนะ ส่วนกระจกด้านท้ายนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เห็นไหมทำลายเส้นมานะครับ ในตัวพลาสติกแจ่มเลยนะ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างเล็กๆอยู่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เห็นไหมครับ นี่ครับผม ตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อพลาสติกนะครับ ซึ่งจะเป็นลายเดียวกับเหมือนที่จะให้กับพวก Honda Civic ไหมนะครับ เป็นลายคู่นะครับอ่าลายก้านคู่นะครับหกก้านอ่าขอบโครเมียมนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมด้านข้างตัวรถนะครับ ประตูเปิดไม่ได้คันนี้นะครับ มีแถบสีดำนะครับ อยู่ตรงแถวๆอ่าหลุดขอบประตูไปแล้วเนาะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดฝาถังน้ำมันนะครับเสาะร่องลงมาให้เห็นนะครับ ใส่ใจรายละเอียดดีพอสมควรเลยนะ นี่ครับ ด้านท้ายตัวรถนะครับ ตรงกลางเลยตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า McLaren นะ นะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ เห็นไหม นี่ครับ สุดยอดไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวติด decal มาสวยงามเลยนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิ่มสลักเนาะเหมือนที่ติดป้ายทะเบียนนะครับ แต่ก็ทำเป็นลิ่มสลัก ยึดตัวใต้ท้องไว้สวยงามนะครับ นี่ครับ โอ้โห diffuser นะครับ ก็ทำมาอย่างสวยงามแจ่มๆเลย นี่นะครับ กับเจ้า McLaren นะครับ หกเจ็ดห้า LT ซึ่งล้อมันนะครับไม่โดนใจเนาะได้มาแล้วก็ต้องจับเปลี่ยนล้อซะหน่อยนะครับผม ซึ่งคันนี้นะครับผมได้บอกไปแล้วนะว่าผมเจาะท้องนะครับ ใส่น็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับ ไขออกได้เลย นะครับ แยกออกมาแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแกะชุดล้อออกนะครับ เตรียมหาล้อใหม่ใส่ ยังไม่รู้เลยจะใช้ล้ออะไรดีนะครับผม นี่นะครับก็คือล้อเก่านะครับของเจ้า ล้อของ McLaren นะครับก็เนี่ย นะครับลองวัดดูนะครับก็จะได้ประมาณ สิบสอง มิลนะครับ ซึ่งล้อที่เราจะใส่เข้าไปใหม่นะที่ดูนะครับเหมือนจะเล็กกว่าเนาะ นะครับเหลือแค่ สิบเอ็ด มิลเองนะครับเพราะว่าส่วนต่างหนึ่งมิลนะผมว่าซุ้มล้อนะครับมันน่าจะห่าง เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะโหลดเตี้ยมันสักนิดนึงนะ วิธีการโหลดเตี้ยนะครับก็คือใช้ไม้โปนะครับนี่ครับตัดไม้โปแล้วก็หยอดกาวลงไปกับพื้นท้องนะครับเพื่อให้มันหนุนตัวแกนล้อให้มันลอยขึ้นมาแบบนี้ นะครับผมเห็นไหม เออผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วผิดพลาดทำกาวนะครับหกลงไปบนพื้นรีวิว เสียเลยนะครับรอบนี้ก็เลยไปทำข้างนอกนะครับแล้วก็มาให้เพื่อนๆดูกัน อ่ะประกอบช่วงล่างเข้าไปดีกว่านะครับใส่ล้อเข้าไปก่อนเนาะ นี่ครับปึ๊บใส่ช่วงล่างใส่โช้คเข้าไปปั๊บ ปั๊บ อีเออนี่นะครับ ชืบ ปึ๊บ ใส่น็อตนะครับเตรียมไขน็อตชึบ อืม ปึ๊บแบบนี้ครับผม เปลี่ยนล้อแล้วนะครับรถยังวิ่งได้ชิวๆอ่ะ นี่นะครับ อ่า วันนี้นะครับก็เอารถนะครับของ Majorette นะครับเป็นเจ้า McLaren เนาะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็จะเปลี่ยนล้อนิดหน่อยนะครับก็ไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าทำบ่อยแล้วนะเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ